อบอีกบานะเนาะพี่น้อง
อืม มันเป็นเสื้อผ้ามือสองเด้อตู้เด้อพากันเอาเลือกใส่ใส่ได้ก็ใส่ใส่บ่ได้แล้วก็
เลือกเอาได้ใส่ได้ก็
ใส่ให้ผู้ใส่ได้ใส่หั้นนะ
ใส่ เออ
ใช่ได้ บ่ให้น่ะซักแต่วานนี่หันเชื่อเจ้าชื่อยังบ่แห้งอยู่
ติ
โพ้นตากไว้อยู่
โอ้เสื้อกันหนาวเพิ่นลุงใหญ่มาซื้อให้ตอนน่ะ
อันนั้นซักวานนี่ยังบ่แห้ง
อืม เอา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 ออกเบิดเลยแต่ว่าเราขอถงคืนมาแล้วเราก็สิไปแจกอีกหม้องอื่นน่ะนะ
เอา เออเลือกเอาไปใส่ได้ก็
อืม ใส่ได้ก็ใส่เด้อตู้เด้อ
ใส่ไปใส่บ่ได้ก็ แบ่งปันไปทางอื่นเนาะพี่น้อง
เอ่อแบ่งปันกัน เพราะว่าเราก็จะได้เอาไปหม้องอื่นอีก หลายบ่อน
อึ๊บอ้าวมันก็จะมีอันนั้นหน่อยนึงเนาะก็เลือกเบิ่งเอาแหล้วแม่ตู้เอ้ย
อืมคือว่าแหละเสื้อผ้ามือสองเพิ่นเราก็เอาไปซักไป แช่ไปยีใส่น้ำหยอกน้ำยาก่อนจั่ง
อึ๊บ
พากันใส่
เอาเด้อเลือกเอาเด้อเดี๋ยวนี้ เสื้อนักเรียนก็มีนี่ก็อยากมองๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็
อืม
ก็ใครก็ทิ่มเนาะพี่น้อง
แม่น
เก็บมาก็ แล้วผู้มีเพิ่นก็มีผู้บ่มีเพิ่นก็บ่มีอันนี้รอได้ อ่านี่ก็ออกมาจากบ้านพี่น้องเอ้ยไปทางลัดไปทางบ้านโคกน้อยเนาะพี่น้องโคกป่าวาย ลุงใหญ่เพิ่นก็นำหน้าไปก่อนแล้วพี่น้อง ทางก็ลุกลังหน่อยหน่อยหนึ่ง ออกมาข้างนอกอยากล้มพี่น้องเอ้ยอยากสั่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ปาดพี่น้องเอ้ย สิไปทางไหนเด้แต่เช้าแต่เช้าเนาะ ทางบ่าวเผิ้งเพิ่น ได้หยังเด้ เปล่าลายแทรกไปแต่เช้าแท้
อ้าวเนาะพี่น้อง กราบสบายดี แหละทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พ่อกับบ่าวเผิ้งเขยหล่าคือเก่าเนาะพี่น้อง
โดย
มื้อนี้บ่าวเผิ้งก็ได้รับอาสาจากทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ฝากของ มาให้ไปแจกเนาะพี่น้องก็ บ่หลายปานใดก็ได้เติบ
ให้แบ่งปันบ่ให้แบ่งปันพี่น้องเพิ่นที่ขาดเคินเนาะ
เลย เลยก็ว่าสิลงไปสู่ลุงใหญ่เนาะพี่น้องไปพู้นแหละ
โดย ไปสิพาไปทางใดเด้
จากทางบ้านใดทางบ้านยางสูงคือเก่าบ่หรือทางใดก็สิ ฟังเบิ่งเนาะพี่น้องว่าลุงเพิ่นสิพาไปทางใด
โดย
ก็เอาไปได้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้าก็เอาไปอีกเนาะพี่น้องเดี๋ยวฟังเบิ่งว่า
เพิ่น เพิ่นฝากมาหลายอยู่เนาะแต่ว่าเอาไปส่ำนี้ก่อน
แม่นเพิ่นฝากมาหลายอยู่ เอาไปส่ำนี้ก่อนย้อนว่าเอาไปมันหนักทางมันยากยากแหละเนาะพี่น้อง
โดย
ไปรอบนั้นก็ ไปยังบ่ฮอดซ้ำพี่น้องเอ้ย ย่างก็หัวพี่น้องเอ้ยเอารอบนี้เอาไปส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
นั่งรถ
เนาะ
ไปมอไซค์ไปติไปกับลุงใหญ่สองคนบ่
โดย โดยว่าสิลงไปสู่เอาลุงใหญ่บัดนี้
แล้วขึ้นมาหาเจ้าอยู่กี่นี่
โดย
เจ้าไปเคียงโซ่รถบ่
ก็โทรนัดเพิ่นเด้เพิ่นยังอันคาเฮินบุญพอดีบ่าวเผิ้งก็
อืม
ไปเช็กสภาพรถนำว่ามันสิพอฮอดไสเนาะพี่น้อง
โดยพร้อมใช้งานอยู่บ่
โดย ก็เอาให้มันถ่วงมันทันนั่นแหละเนาะพี่น้องว่าเฮาก็ ไปก็สิบ่อยากให้มันล่าช้าเนาะอันนี้ก็แปดโมงเลยได้นี่พี่น้อง
โดย
ประมาณว่าแปดโมงเลยพี่น้อง เอ้าว่าสิไปจักสิไปทางใดก็ต้องติดตามเบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้อง จะได้ก็ฝากติดตามบ่าวเผิ้งเขยหล่านำเด้อเนาะพี่น้องเนาะคันว่ามีหยังก็สิ
โดย
จับใจ แบ่งปันก็ อาสาไปให้ได้เสมอเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเผิ้งก็พร้อมที่จะเดินทางเนาะ
โดย
เอ้า บาดนี้ก็พู้นแหละสิลงไปสู่ลุงใหญ่เนาะพี่น้อง ไปกับลุงใหญ่สองคน นี่ครับข้าวเช้าบ่ทันกินซ้ำพี่น้องเอ้ย กินแต่กาแฟแล้วก็ ไปพู้นเลยไปเช็ครถเพราะว่าได้ของมาสิไปฝาก ไปอันสู่ไปต้อนทางอันญาติพี่น้องทางอันผู้ใด ทางบ้านลึกๆทางในพู้นทางผู้อันเพิ่นขาดแคลนแหน่ไปรอบนั้นอัน
ผู้เพิ่นบ่มีบ่
ผู้ใส่เสื้อ แขนสั้นก็ยังมีเนาะพี่น้องแบบว่าอากาศมันหนาวเด้แต่ว่าเรามีเสื้อแขนยาวใส่สองโตบ่เพิ่งนี่ใส่สองโตนี่ยังว่าหนาวแต่ว่ามื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะพี่น้อง
โดย มันเย็นๆช่วงเช้าๆนะ
ก็อากาศก็ พอดีอยู่ส่ำนี้แดดก็เริ่มออกแล้วเดี๋ยวสักพักก็คือสิมีลมมาแล้วเนาะพี่น้อง ไปติดตามไปนำกันซะ ไปสู่ลุงใหญ่กันเนาะพี่น้องไป เนาะตัดภาพมาอีกบาดนี้ก็ ฮอดทางเฮือนลุงใหญ่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเมื่อกี้เพิ่นก็ได้ ตัดผมเสริมหล่อให้ไปอีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องไป ติดตามไปนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิพาไปทางใดเด้เอ้าสบายดีลุงใหญ่เนาะ
สบายดีสบายดีพี่น้อง
เจ้าเจ้า มื้อนี้สิพาอันเขยหล่าไปทางใดเนี่ย
ไปหา เอาเสื้อผ้าลงไปหาแจก
ทางทางใดเด้เนาะ
คนยากไร้
อืมเจ้าเจ้า
ไปเบิ่งยังบ่ฮู้ว่าสิลงไปทางใดเป็นพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้เป็นเสื้อผ้ามือสองเนาะ
โดย
มือสอง อ๋อ ไปพี่น้องเอ้ย
เราก็เคยไปครั้งหนึ่งเนาะร่วมงานกับลุงใหญ่ครั้งหนึ่งก็
แม่น
อันสัญญาณตอบรับก็ดีเติบสัญญาณตอบรับเพิ่นน่ะ
อ๋อ
<laughs> อ่า
ไป
มาพี่น้อง
ไปกันอีกไปทางใดบัดนี้พู้นแหละ
ทางใดลุงคิดว่า
จังว่าเดี๋ยว สิขึ้นไปทาง เนี่ยทางมีคน พวกที่ว่าเสื้อผ้าตัวนี้มันเหมาะกับหม้องใดเราก็เอาลงหม้องนั้นหั้นนะ
โดยโดยอันนี้ก็สิเป็นของผู้ใหญ่เนี่ยได้ลุง
ของผู้ใหญ่เนาะ
โดย
ไปซะ
ไปไปมันสิสายเลยได้อนี่ลุงกินข้าวแล้วบ่
เรียบร้อยมาแต่บุญ
มาต้องทางเขยหล่ายังบ่ทันกินอยู่
ปาดโธ่สวยเลย
หากเว้าเขาบ่ได้อยากดอก <laughs> เว้าเขาบ่ได้อยากไอ้ลุงไง
บ่ได้อยากวะ
ไปไปเอาไปไปก่อนมันสิสวยเนาะ
มากินน้ำกระเทียมให้เด้
อ่าต้องให้ทางป้าใหญ่ฮะเนาะ
เทียมกินอยู่ในน่ะมาได้ไหม
สบายดีเนาะป้าเจ้าเจ้า
เด้อสบายดีตอนนี้กินข้าวกินข้าวก่อนแม่เออกิน
บ่บ่บ่เป็นหยังดอกมันสิบ่ทวงบ่ทันเด้สิสายก่อนอดเอาจักหน่อยมา
โอ้ย จัดมาจะเปล่า
ไปไป
ทาน ลุงคุณกินข้าวได้เนาะเพิ่นกินข้าวมาแต่บุญ
โดย
ไปไหมไปกินน้ำมือคิม
จัง บ่ได้
อืมยันว่ายันว่าเผื่อมาเนาะจะไปแห้งพากันไปทางไหน
และสิบเอ็ด สิบสองโมงก็ยังอดได้อยู่ดอก
อืม
กินกาแฟไปเลยมื้อเช้านี่จอกหนึ่ง
<laughs> ไปไปจ้ะไปทาง
ไปไปพี่น้อง
บ้านอื่นสิ
เจ้า และลุงใหญ่เตรียมตัวมาแล้วก็สิได้เดินทางแหละพี่น้องเอ้ยยามมันบ่ท่วงบ่ทันนี่ก็สวยเลยเนาะอ่ะ
เดี๋ยวเรา
เอาเป็นว่าติดตามรับชมไปนำกันเนาะพี่น้องว่าสิไปทางใดมื้อนี้ ไป
ไป ไปไป
เนาะพี่น้อง ต้องแวะเติมน้ำมันกันไปหน่อย ไป
ผ้าที่น้ำเกี่ยว ฝากน้ำเจ้าเลย
เอาห้าสิบป่ะตัว เมื่อกี้เนาะพี่น้อง เข้าไปในหมู่บ้านที่ว่ามีอัน คนแก่คนหนึ่งนั่น เพิ่นได้ เสียชีวิตแล้วเนาะพี่น้อง อ๋อต้อง เสียใจนำครอบครัวเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้อง ไปมาฮอดมาฮอดมาถามหาแม่ตู้เพิ่นเพราะว่า แม่ตู้เพิ่นเสียเพราะว่าเสียแต่ดนเลยเนาะพี่น้อง ไป พุ่นละไปบ้านทางหน้าอีกบัดพี่น้อง พี่น้อง มาฮอดแล้วบ้านแล้วมาฮอดไปกันแล้วครับเนาะ เอ้ยสบายดีแม่ตุ จ้าอยู่จักคนนะเนี่ย
อยู่สามจะไปใช้ผู้ชาย ไปใช้ผู้ชายว่านั่ง
บ้านยังแม่ตุนี่
ฮะ
บ้านเดินบ้านคอนแต้
บ้านคันแต้ลูก
โดยโดยโดย เออ
บ้านคันแต้
หนาวเนาะมื้อนี้ก็ได้
โอ้ยหนาวแหละ
โดยโดย กินข้าวหรือว่ามื้อนี้ได้ยังกินข้าวมื้อนี้
กินแล้วลูกมื้อนี้กินเจียวกระปู
แจ่วกระปูอ๋อโต
โดยลูก
อันนั้นก็มาน้อยสั่นง่อยๆอยู่เนาะจักหนาวบ่หนาวพี่น้องมาน้อยยังสั่น
แจ่วกระปูมื้อนี้กินแล้ว
โดย อืม
ยังร้อง
อยู่กับหลานนี่บ่เนี่ย
โดยลูก
อยู่กับหลานสามคนเลย
สามสี่คนหลาน
อืม ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งบ่
ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งสิบสี่ปีปีนี้
จ้าจ้า อันนั้นบ่เออบ่แม่นเนาะนะ
บอกใครเอ้ย ใคร
เออ
ใครเอ้ย
บ้านเฮือนเพิ่นเนาะ
ใครใคร เอิญมึงอ้ายมา
มื้อนี้ก็ว่าสิแวะเวียนมาเอาเสื้อผ้ามาให้ได้แม่ตู้ทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ฝากเครื่องฝากของมาให้
โดย โดยโดยเลย
และ
นั่งลงลูกหล่ะ
ไปนั่งบังลมนิดน้อยหนึ่งแม่ตู้มาพี่มาจะจะ
เอาสาดกันได้หรือ
โดยโดยโดยบ่บ่เป็นหยังดอกนี่นั่งแล้วแม่ตู้นั่งสะแล้วจะ ตัดภาพมาทางนี้เนาะ ทางลุงใหญ่มันเฮ็ดหยังเด้
ใช้เขาตัดแต่มันยก
สบายดีแม่ตู้สบายดีจ้าสบายดีโดยโดย ป้าต่ำสาดนะพี่น้องบ่ได้เห็นแต่หึงเลยนี่ฮะ
เอออยากหายากอยู่เด้อตามศาสตร์
บางบ้านเห็นสาดในบ้านเฮานั่นมีแต่เสือกฟางเนาะนี่ลุงเนาะอันนี้เป็นอันนี้เนาะโอ้ยสบายดีเนาะ
เอาเสื้อผ้าใหญ่มาแจก
โดย
อืม เดี๋ยวคำใครอยากได้ก็ไปเลือกเอานำกัน
โดย
เพราะว่าเราก็ได้รับจากผู้ใหญ่เพิ่นคือกัน
จ้าจ้า
ได้เอาเสื้อผ้าลงมาเป็นเสื้อผ้ามือสองพี่น้องเนาะเด็กน้อยก็บ่ค่อยเป็นลายเนาะ <coughs> รุ่นสิรุ่นในตู้นะมั้งเสื้อผ้านี่อาจจะเป็น
เขาไปหาเล่น
โตไปลิ้นเนาะ
มาพี่น้องต่ำสาด
วันนี้วันพัก
ตะกี้ทางอันมาเพิ่งก็ เคยต่ำสาดนำแม่ตู้คือกันเนาะเมื่อก่อนอยู่ทางบ้านลำพัน
สบายดีไหมตู้
แต่บ่ได้เห็นแต่ดนเลย
หนาวหนาวเนาะ
สบายดีแม่ตู้สบายดีเจ้าสบายดีเนาะ หนาวบ่มื้อนี้
หนาวแหละ
เออ
เออเจ้าเนาะ
หนาว
ได้หยังเด้กินข้าวมื้อนี้
บ่มีอยากกินแหละกินแจ่วกระปูได้แหละ
เออ
เนาะไอ้บ้านน่ะก็กินแจ่วกระปู
กับมันเลย
<laughs> ทางนี้กินแจ่วกระปูเนาะเนี่ยแซ่บแล้วยามนี่กระปูพี่น้องเอ้ย
แซ่บแล้วกับปูกับมันพี่น้องยามเนี่ย ไปซะบ่เอาเพิ่ง
โดยโดย
ไปบ่งอันนั้นไปแล้วไป
ไปไปอันทางแม่ตู้เพิ่น
คือว่า คำอยากได้เสื้อผ้าตู้เอ้ยเอาเสื้อผ้ามาแจกอันนี้
เอาเสื้อผ้ามาแจกได้ไหมตู้
คำว่าอยากได้ก็ไปเบิ่งเอาเด้อเอาใส่ได้ก็ใส่
เออ เรา เจ้า
เอาใส่บ่ได้แล้วก็อย่าให้ผู้อื่นไป เพราะว่าเราก็ได้
เจ้า
รับเป็นสะพานบุญคือกันเพิ่นบอกให้เอามาให้ทั้งพี่น้องเรา
เจ้า
เราก็จุดเป้าหมายเราก็เอามาลงบ้านนี่ก่อน
โดย
เจ้า
เอออ่ะ
และมีโอกาสบาหน้าบาในก็สิแวะเวียนมาใหม่อยู่แม่ตู้เอ้ย
เออโอกาสบัดในก็มาแม่นเราก็สิได้ลำเลียงมา ตอนนี้นะเอาเสื้อผ้าเป็นของผู้ใหญ่มาก่อนเนาะบ่เพิ่งเนาะ
โดยโดย
อ๋อบัดหน้าเราก็สิเอาเป็นของเด็กน้อยสลับกันมาเพราะว่าชุดก่อนถ้าเอาของเด็กน้อยมาแล้วแล้วก็บัดนี้ก็สิได้เอาของผู้ใหญ่เข้ามารวมๆกัน
เจ้าเจ้า
เอาซะไปเบิ่งกันพี่น้องเนาะ
ทางนี้ก็เด็กน้อยหลายอยู่เดะ
อืม
ไปเบิ่ง
พี่น้องเนาะ ไป
ไปเลยเนาะ
แม่นๆ
ญาติว่ามันอยากหนาว
เอาอันสอบลายบ่ได้เอาบ่
เอาเมื่อแล้วก็สิจกเสื้อผ้าให้เพิ่น
อ๋อ อ๋อ
แล้วมอบไปแต่บ่อนนี้บ่เดียวแล้วเนาะ
<coughs> มอบแล้ว
ให้เพิ่นให้เพิ่นแยกเอาเนาะ
ให้เพิ่นแยกเอาเวลา
เจ้า
เพิ่นใช้ได้ก็ใช้เพิ่นใช้บ่ได้เราก็
โดย
ขอถุงลายคืนเท่านั้นแหละเพราะว่าต่อไปเราก็สิได้เอาถุงลาย ตัวนี้แหละไปคือเก่า
ลายนี้มา มอบอีกบานะเนาะพี่น้อง
อืม มันเป็นเสื้อผ้ามือสองเด้อตู้เด้อพากันเอาเลือกใส่ใส่ได้ก็ใส่ใส่บ่ได้แล้วก็
เลือกเอาอันใดใส่ได้ก็
ใส่ให้ผู้ใส่ได้ใส่หั้นนะ
ใส่ใส่บ่ได้ก็
ใช่ได้ บ่เห็นน่ะสักแต่วานนี่หันเชื่อเจ้าชื่อยังบ่แห้งอยู่
ติ
โพ่นตากไว้อยู่
โอ้เสื้อกันหนาวเพิ่นลุงใหญ่มาซื้อให้ตอนน่ะ
อันสักวานนี่ยังบ่แห้ง
อืม
อืม
เอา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 ออกเบิดเลยแต่ว่าเราขอถุงคืนบัดแล้วเราก็สิไปแจกอีกหม้องอื่นน่ะนะ
เอา เออเลือกเอาไปใส่ได้ก็
อืม ใส่ได้ก็ใส่เด้อตู้เด้อ
ใส่ไปใส่บ่ได้ก็ แบ่งปันไปทางอื่นเนาะพี่น้อง
เออแบ่งปันกัน เพราะว่าเราก็จะได้เอาไปหม้องอื่นอีก หลายบ่อน
อึ๊บอ้าวมันก็จะมีอันนั้นนี่หน่อยหนึงเนาะก็เลือกเบิ่งเอาแหล้วแม่ตู้เอ้ย
อืมคือว่าแหละเสื้อผ้ามือสองเพิ่นเราก็เอาไปซักไปแช่ไปยีใส่น้ำหยอกน้ำยาก่อนจั่ง
อึ๊บ
พากันใส่
เอาเด้อเลือกเอาเด้อบัดนี้เด้อ เสื้อนักเรียนก็มีนี่ก็อยากมองๆหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เป็นหยัง
ก็
อืม
ก็ใครก็ทิ่มเนาะพี่น้อง
โดย
แม่น
เก็บมาก็ เอ้าผู้มีเพิ่นก็มีผู้บ่มีเพิ่นก็บ่มีอหลีอลอนะพี่น้องเอาเสื้อผ้าใส่นี่ก็ได้
แม่นแม่นแม่น
แต่ว่าสิ ซื้อเสื้อผ้าก็เงินก็เอาไว้จุนเจือทางอื่นนำแหน่แหละเนาะพี่น้องเนาะไป
แม่น ก็
อืม
ก็เราจกออกแบบนี้ก็บ่แม่นหยังพี่น้องเราขอถุงคืน
จะขอกระเป๋า
โดย
เออ <laughs> ขอกระเป๋าคืนแล้วเราก็สิเอากระเป๋าตัวนี้แหละไปแจกเก็บเอาเมี้ยนโลดเว้ยเก็บ
คืนนะ
เออ
เก็บเอาเมี้ยนตัวใดใส่ได้ก็ใส่ใส่บ่ได้ก็
เก็บใส่กระสอบเมียนเลือกเอานะ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขอบใจหลาย
เออ บัดหน้าบัดในเราก็สิ
อืม
ได้
เอาใจกระสอบเอาเมียนได้บางอายขึ้นเอา
เอามาให้อีก
เนาะพี่น้อง
กระสอบไปเก็บเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยเอาสิเอาขึ้น
อืม เก็บเก็บเก็บเอาเลย
หนาวบ่ล่ะ อึ๊บมา เอาเลือกเอาเลยเด้ออันใดใส่ได้ก็ ใส่อันใดใส่บ่ได้ก็
เออ
แบ่งปันกันก็ได้เนาะ
ได้
แม่นใส่ได้ก็ใส่
เอา
เพราะว่าทางเราก็ได้รับ
มันก็หลายเติบเลยพี่น้อง
สะพานบุญมาคือกันเนาะเนาะ
เฮ็ดได้ซะเนาะเส้นสิทิ่มก็
มา เอาใหม่
เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ยก็แบ่งปันมาทางนี้ ให้เพิ่นนำแหน่
เอาเลยเลือกเอาเลยจู
นี่เบิ่งอีด่าเลย เลือกเอาเลือกเอา
เอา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 
รักเลยยายยายยังไง
นี่
คนได้ไง
เออ
อืมอันนี้
ทางหมู่บ้านนี่คนบ่ค่อยหลายเนาะ
อันนี้ก็เป็นภาษาทางอันชนเผ่าแต่กี้ชนเผ่าเพิ่นแต่กี้เนาะ
ก็เจ้าไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้เด็กน้อยก็ไปหาลิ้น
เออไปเวียกไปงานบางส่วนเนาะ
โอ้ยบ่เว้าคนละทิศคนละทาง จะเรียกให้ใคร ใช้ได้ล่ะ
เอาไปก็ แช่แล้วก็ซักตากแดดไว้ก็ใส่ก็
มันก็ยังดีอยู่
ยังได้อยู่พี่น้องเอ้ยมันก็ยังดีอยู่เดะ ไว้ให้หลานชายอายุสิบสี่ปีนะพอดีสิใส่ได้ไปตู้นำเจ้าเนาะ
เอามาให้หมูน้ำลูก
เออ
อืม
<laughs> แต่ว่าชุดนี้ของเด็กน้อยก็น่าสิมีปนมาอยู่บ่นี่
ว่าบัดหน้าเราจั่งเอาของเด็กน้อยมาให้
บัดหน้าสิสิเบิ่งของเด็กน้อยมาให้เนาะแม่ตู้ เอ้า
ดีไรได้จัก
โดย
มีเสื้อกันหนาวเนาะตู้เนาะ
ตน
ก็เห็น
อ๋อบ่มีเนาะ
สีหน้ายิ้มแย้มของ
ย ามหนาว
พี่น้องประชาชนก็
แม่นยามหนาว
ดีอกดีใจนำเนาะพี่น้องขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
อยู่กับไผซะตู้ ฮะอยู่กับไผครอบครัวน่ะ
ที่ได้
อยู่กับ
ฝากเครื่องฝากของ
ลูกเพิ่นหลายคน
อ๋อลูกสาวบ่นี่น่ะ
มาให้
ลูกสาวลูก
จับจ่ายแจก
สาวสองสาว
สาว
พี่น้อง
สามสองสาว
เราเนาะพี่น้องเอ้อขอขอบมกขอบใจหลายๆ
อ๋อผู้นั้นก็แม่นบ่ผู้น่ะลูกสาวบ่
ประมาณอันนั้นนะ
กำมาตำศาสตร์
โอ้มาตามสาดน้ำ
อืม อืม
เอ็ดเด้อ บังอายเอ้ยเจอบังอาย
เอา
มาติดตามดาวจังไงพี่ได้วันกันติป่า
ไป
อืม
อ่ะ
เก็บ
เลือกเอาเด้อแม่ตู้เด้อ
เลยเลยแกเอาแล้วก็ซักเอา
โดยโดย
เฮ้ยนางให้เอ้ยเลือกให้ให้เอ้ยเลือก
คลิปนี้บ่าวเผิ้งก็สิขอลาพี่ลาน้องเนาะฝากแม่ๆขออันขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหน่จักบาทเจ้า
เลย เออจ้าเออขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้อเพิ่นนะเพิ่นปรารถนาอันใดขอให้ได้อันนั้นเด้อผู้ข้าอวยพรให้เด้อ
โดย เจ้า โดยเนาะ
ขอให้ฮอดให้เทิงให้อายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนปีใหม่ให้พ่อแต่สิ่งดีๆเด้อ
โดย เจ้า
ให้พ่อแต่ความจบความงาม ผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ในหรืออยู่ไสก็แล้วแต่อยู่ภายในหรือต่างประเทศอยู่ไสก็แล้วแต่เด้อความอวยพรนี่ให้ฮอดให้เทิงบ่มีซื้อบ่มีขายอีก
โดยเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า
ให้ฮอดให้เทิงเพิ่นอยู่ไสก็ได้ตกน้ำบ่ให้ไหลตกไฟบ่ให้ไหม้เด้อให้ไหลคืนของเก่าเด้อ
โดย เจ้า
อันขอบคุณขอบคุณลูกอันที่เป็นสะพานบุญให้แม่ทางทีมงาน
โดยโดยโดย
เอฟ ซี ทุกทั่วหน้าเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าสาธุเนาะเอ้าขอให้ฮอดให้ถึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เอ้าก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆเนาะ
เออ ขอบมกขอบใจเพิ่นอายุมั่นขวัญยืน
ตกน้ำบ่ให้ไหลอืม โดย
เออเพิ่นมีอุปสรรคหยังให้เพิ่นผ่านไปโดยดีบ่ให้ของให้คาหยังเลยเด้อ
เจ้า โดยโดยสาธุเนาะพี่น้อง
เออ
เอ้าคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องเนาะเอ้าขอขอบมกขอบใจทางแม่หลายๆเนาะ
เลยเลย
เออเนาะพี่น้องเรือนหลังเมื่อกี้ก็มีแต่ยายกับหลานน้อยเพิ่นกำพร้าแม่เนาะแม่เพิ่นเสียเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าแม่เพิ่นแม่ของลูกเสียแม่ของหลานน่ะลุงใหญ่เพิ่นว่า
แล้วก็ไปแล้วบ่
บัดพ่อหั้นหนีปะเลยเนาะพี่น้องบ่ได้ว่าหนีไปหาเงินใดหนีปะหนีปะแบบว่าไปสร้างครอบครัวใหม่เนาะพี่น้องเหลือแต่หลานหลานสามคนเนาะพี่น้องโอ้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ยังอยู่กับลุงใหญ่คือเก่ามื้อนี้นะก็สิได้พากันเดินทาง
ไป ไปพุ่นแล้วบัด
พู้นแหล้วบาดนี้พี่น้องกลับหรือว่าไปเลาะแสวงหาว่าไผยังขาดแคลนแหน่ยังแบบว่าบ่มีเสื้อผ้าเนาะเราก็สิได้มาจับแจกจับจ่ายให้เนาะพี่น้องเอ้าคลิปนี้บ่าวเผิ้งก็สิขอลาแต่เพียงส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องอ่าก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะเอ้าก็ขอขอบมกขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้บ่าวเผิ้งก็สิขอลาแต่เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่ากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ